Hello student in ประถม four สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับนักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้านนะคะ on hand ของเรา ตอนนี้ก็เริ่มมาเป็นสัปดาห์ที่ หก แล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาอังกฤษ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันและเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะได้เข้าสู่บทเรียนนะคะ นักเรียนเรามาทราบจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องที่คุณครูจะสอนต่อไปนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง อ่านออกเสียงและบอกความหมายคำศัพท์ประโยคนะคะ และการใช้ประโยคที่แสดงความคิดเห็นนะคะ สอง นักเรียนสามารถเขียนบรรยายนะคะ ความชอบหรือไม่ชอบเกี่ยวกับวิชาต่างๆที่นักเรียนเรียนได้นะคะ นี่ก็คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในคลิปที่คุณครูจะสอนต่อไปนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ เอาละค่ะ นักเรียน คำศัพท์ที่เกี่ยวกับวิชาต่างๆนะคะ ก็จะมี Thai language วิชาภาษาไทย English วิชาภาษาอังกฤษ Math วิชาคณิตศาสตร์ Social Study วิชาสังคมศึกษา History วิชาประวัติศาสตร์ Music วิชาดนตรี Computing Science วิชาวิทยาการและเทคโนโลยี Science วิชาวิทยาศาสตร์ Citizen วิชาหน้าที่พลเมือง Home Economic วิชาอาชีพการงาน Club ชุมนุม Physical Education วิชาพละศึกษา Activity กิจกรรมการเรียนรู้ Boy Scout วิชาลูกเสือ and Guidance วิชาจิตอาสานะคะ ค่ะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการบอกเหตุผลนะคะ ความรู้สึกนะคะ ที่เราจะตอบเพื่อนว่าเราชอบไม่ชอบวิชานี้วิชานั้นเพราะอะไรนะคะ คำศัพท์เกี่ยวกับการบอกเหตุผลในเรื่องความรู้สึกนะคะ ก็จะมีคำว่า fun นะครับ easy exciting difficult boring นะคะ ซึ่งคำว่า fun หมายถึงสนุกนะคะ มีความสุขต่อการเรียน easy ก็หมายถึงง่ายนะคะ เราสามารถเรียนรู้ได้ง่าย exciting ก็คือตื่นเต้นนะคะ difficult ก็คือยากนะคะ มันยากไปนะคะ boring ก็คือน่าเบื่อหน่ายค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคนะคะที่เราจะใช้ในการถามข้อมูลของผู้อื่นว่าคุณชอบวิชาอะไรและคุณชอบวิชานั้นเพราะอะไร หรือว่าคุณไม่ชอบวิชานั้นเพราะอะไร และทำไมคุณถึงไม่ชอบนะคะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะนักเรียนนะคะ ประโยคที่เราจะถามเพื่อนว่าคุณชอบวิชานั้นวิชานี้คือวิชาอะไรนะคะ หรือวิชาอะไรที่คุณโปรดปรานนะคะ ก็จะถามเพื่อนว่า What is your favorite subject? อ่านเรียนอ่านตามครูเลยนะคะ What is your favorite subject? ในความหมายนี้ก็คือ วิชาที่คุณชอบคือวิชาอะไร หรือวิชาที่โปรดปรานของคุณคือวิชาอะไร เราก็สามารถตอบได้ว่า My favorite subject is แล้วก็ระบุวิชาที่นักเรียนชอบอ่ะอย่างเช่นคุณครูชอบวิชาภาษาอังกฤษ คุณครูก็จะตอบว่า My favorite subject is English นะคะ ถ้านักเรียนชอบวิชาอะไรนักเรียนก็บอกเพื่อนไปในวิชาอื่น เช่น นักเรียนชอบวิชาพละศึกษา นักเรียนก็จะตอบเพื่อนว่า My favorite subject is physical education นะคะ ทีนี้ในการถามความชอบแล้วเนี่ยอาจจะมีคำถามตามมาก็คือทำไมคุณถึงชอบวิชานั้นนะคะ เราก็สามารถถามเพื่อนว่า Why do you like English? Why do you like English? นะคะความหมายก็คืออ้าวทำไมคุณถึงชอบวิชานั้น เราก็สามารถตอบเพื่อนในความรู้สึกที่เราชอบ เพราะว่าเราชอบเพราะมันง่ายใช่ไหมคะ เราเรียนรู้ได้ง่าย เราก็ตอบเพื่อนว่า I think it is easy. I think it is easy. เอาละค่ะนักเรียนนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยคนะคะในการถามเพื่อนว่าคุณชอบวิชาอะไร และทำไมคุณจึงชอบวิชานั้นนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะตัวอย่างของการถามเพื่อนนะคะว่าคุณไม่ชอบวิชาอะไร และทำไมคุณจึงไม่ชอบวิชานั้นนะคะ ในการใช้ประโยคคำถามว่าคุณไม่ชอบวิชาอะไรนะคะ ก็จะใช้คำถามว่า What subject don't you like? What subject don't you like? นักเรียนจะสังเกตว่าในการถามความชอบและไม่ชอบต่างกันตรงที่กิริยาช่วย do นะคะในการถามความชอบจะเปลี่ยนมาเป็น don't ในการถามความไม่ชอบนะคะคำถามใกล้เคียงกันมากเลยนะคะเพราะนั้นเวลาตอบนะคะเราก็จะตอบว่า I don't like แล้วก็ใส่วิชาที่ไม่ชอบไปนะคะ อย่างเช่นคุณครูไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูก็จะตอบว่า I don't like math. I don't like math.
แล้วเราอาจจะถามต่อว่าอ้าวแล้วทำไมคุณจึงไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ล่ะ ก็จะใช้ประโยคคำถามว่า Why don't you like math? Why don't you like math? อ่าทำไมคุณจึงไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งในความรู้สึกของครู ครูมีความรู้สึกว่ามันยากนะคะ ครูก็จะตอบว่า I think it is difficult. I think it is difficult. ฉันคิดว่ามันยากเหลือเกินนะคะ ก็จึงเป็นสาเหตุที่ว่าไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เอาละค่ะนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การถามข้อมูลนะคะของเพื่อนหรือของบุคคลอื่น ในการถามความชอบเกี่ยวกับวิชานะคะชอบวิชาอะไรไม่ชอบวิชาอะไรทำไมจึงชอบวิชานั้นทำไมจึงไม่ชอบวิชานั้นนะคะเราได้เรียนรู้แล้วนักเรียนสามารถไปฝึกนะคะการใช้ประโยคคำถามและคำตอบได้กับบุคคลทั่วไปเลย หรือกับเพื่อนๆของนักเรียนก็ได้นะคะ หวังว่านักเรียนคงมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการถามข้อมูลผู้อื่นในเรื่องของความชอบเรื่องวิชาต่างๆได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า see you later goodbye.